พืบ มันไม่เจ็บนะเมื่อกี้เห็นไหมมันขึ้นดูดิมันขึ้นขี้อ่ะ มันติดขี้อ่ะแต่ว่าไม่ตายอ่ะ
ใครกินขี้
อุ้ย
คุณกินขี้ทำไม
คุณช่วยตีได้ไหมโกเลมอ่ะโต
คุณกลัวเลยมันไม่ตายคุณทิ้งมันไปเถอะ
ไม่ผมต่อยเวลาแล้วอย่ามันเสียเวลาที่ช่วยผมขุดนี่
คุณดูเขาเบื่อแล้วคุณดูเขาเกลียดคุณแล้วนะเขาเกลียดคุณคุ้นไส้แล้ว
เอาหน้า เฮ้ยทำไงเนี่ย รู้มันจะตายเนี่ยมันกลายเป็นเศษเหล็กแล้วเนี่ย
ค่ะ
แบบเจ็บช่วยสองคนไงมันเร็วขึ้นอ่ะ
แล้ว คุณพูดว่าอะไรนะ
มันตายแล้ว
ไม่หมายถึงว่า challenge นะผมลืมแล้วอะ
เราใช่ไม่ได้พูดว่าจะทำไมทีอ่ะ คือแบบ จะหาเพชรนี่มันก็ เกินไปสำหรับของพวกเราแฮะ
หาทองไหม
หาทองไงเรานี่ทองไอ้ตีนผมเนี่ย
<laughs> ใช่ไหม
ง่ายไป เราสร้างโกเลมหนึ่งตัวดีไหมพี่ช่วย
เพื่อ
ก็เพื่อเรามาตีโกเลมไง เนี่ยเราสร้างโกเลมมาตีโกเลมเนี่ย
คนแก่
ผมเอาตัวนี้มาสร้างโกเลมเนี่ย
คุณ
ช่วยผมหน่อยดิ
ช่วย
ช่วย ไม่ตายทีเนี่ย
เดี๋ยวผมโดนบิด
<laughs> มันอืดอ่ะมันไม่ยอมไปไหนเลยอ่ะมันแบบวิ่งนิ่งอ่ะ
แก่
เป้าหมายของเราคือการสร้างโกเลมตัวเดียวนะ เรียกว่า เก็บเลยอ่ะอุ้ยจะตายช่วยอ่ะช่วย
ตายแล้ว
หิว ผมหิวนั่นมันสามมัน หิวข้าวช่วยหิวข้าวขอข้าวขอข้าว
คุณปรับของตกไหม
โอ้ย ไม่ตกไม่ตก เอ้ย slow motion มากเลยช่วยโคตร The Matrix อะ The Matrix อะ
คุณดูวิธีเก็บข้าวของผมแค่เดินแล้วข้าวก็หายตัว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ทีโพแล้วก็ปลูกไม่ได้เลย
โอ้ช่วยวิ่งเร็วโอ้ยไม่โปผมไม่ได้ใช้โป
แล้วอุ้ยผมทะลุจะแบบด้วย
เฮ้ย เมื่อกี้ผมเล่นโปนี่ผมทะลุผมโปผมโปไปช่วยโปผมโป ผมเล่นโปไปช่วยดิ ตึงว่ะ
โอ้เลย
โหลดมดนี้มันเหล็กๆวะ
มด
มันชีน
จีน
มันเป็นโทรศัพท์หรือมันเป็นเราวะ มันเป็นมอดวะไปช่วยคุณเหยียบทองเหรอ
มาชีดดูหน้าเบื่อ
คุณเหยียบอาหารนะไปช่วยถามหน่อย
โอ้ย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 
โอ้อาหาร
ใครขุดทอง
ใครขุดทองมันนี้ด้วยเลยตอนนี้ ซึ่งเป้าหมายเราคือการสร้างโกเลมหนึ่งตัวนะซึ่งมันก็คงจะ ไม่ไกลเกินไปและก็ไม่ใกล้เกินไปที่เราจะเอื้อมถึงนะ
พอดีเลยผมเจอเหล็กเนี่ย พอดีเลยผมเจอเหล็กในมือ
ซึ่งเราก็จะ
ผมเจอเหล็กก้อนสองอันครับเลยแหละ
เคดีเลยไม่ใช่เราต้องการอีกประมาณ40อันอะซึ่ง
หยอกเล่นอ่ะ
โอ้โหผู้ช่วย ผมไปเหยียบมันแล้วมันกลายเป็นทองไปแล้วอะ เย่
อ่าอ่า
โอ้ ตอนนี้เรามีเสบียงอาหารไม่มันเหยียบข้าวผมแล้วข้าวผมจะกลายเป็นทองมันจะกินมันยังไง เย่มาก เย่มากเลยอะตัดไม้ตัดไม้จะตัดไม้ตัดไม้ เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นผมรู้จิตนาอันแฝงอยู่ในตัวคุณ ไม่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 ผมเก็บก่อนเลย เฮ้ยไม้ผมไม่ผม ไม้ผม ยังมีตรงนี้อยู่
เฮ้ยมันไฟไหม้ไฟไหม้
ใครไหม้ใครไฟไหม้
เรื่อยๆผมเหยียบอะไฟไม่ไหม้เนี่ย
ไฟไม่ไหม้หมายความว่าไง
นี่บ่อน้ำทองบ่อน้ำเอามาสิ
วันนะมันสิ
บ่อน้ำเอามาสิ
แล้วผมโดดไปนี่ผมจะกลายเป็นขวานเพชรขวานทองไหม
เอามาสิใช่ใช่
กลายเป็นคนเพชรคนทองอ่ะคนเหล็กอ่ะ
กดอันนี้นี่
แบบโดดไปแบบน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
ดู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  ดูดินะศักดิ์สิทธิ์มิตรทอง
ไหนวะโอ้โหแล้วน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนวะ
บ่อน้ำลาวาทอง
มันไม่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ดูผมดิผมลุกเป็นไฟเลยผมลุกเป็นไฟเลย
มันจะแบบ ไม่เลยอ่ะ
ผมลุกเป็นไฟเลย
เฮ้ยจะกลายเป็นโกไรเดอร์แล้วมาช่วยสักพักเนี่ย
ร้อนอ่ะร้อน
มันก็ร้อนนี่คุณไปอยู่ในลาวาอย่างนั้นอ่ะ
ร้อน ร้อน ร้อนไม่ไหวแล้วร้อน
ลงน้ำแล้ว แล้วคือตาคือเราตามตัวง่ายมากเลยนะแค่เฮมองมุมมองไอเนี่ยแล้วก็แบบลงไปเลย
ร้อน อุ้ยน้ำทอง
เฮ้ยขุดแร่ขุดทองนี้ไหมไม่ช่วย
ใช่
ร่อนทองอ่ะ
ใครมาลดทองเลยนะเคยเห็นคลิปไอเคยเห็นคลิปคนใน
ร่อนเป็นก้อนเลยอ่ะ
AI ไหม AI ที่ว่าไอบ่อน้ำทอง ก็คือเป็นร่อน
เอ้ไม่เคยอ่ะ
ไข่
ผมไม่เคยเห็นอย่างนั้นอ่ะ
อะไรวะ
แต่ผมสร้างโต๊ะคาร์แล้วไม่ใช่
มันร่อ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 นอ่ะ มันร่อนนั้น